สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura วันนี้พี่แตงกวาจะพาทุกคนมาดูความน่าพิศวงของร้านซูชิค่ะ ซึ่งพอเรานั่งพร้อมกับสั่งออเดอร์อะไรก็ได้ปุ๊บ จังหวะนี้ค่ะ ถ้าเราวาร์ปไปที่อื่น แทนที่มันจะแสดงภาพเมนูซูชิ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แทน เพื่อความแน่ใจว่ามันไม่ได้ผิดพลาดอะไรตรงไหน มาลองกันดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สั่งเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทำการวาร์ปพี่ว่ามันไม่เชิงเป็นความลับ แต่มันคือบั๊กความผิดพลาดของการแสดงผลรูปภาพ ก็เป็นอะไรที่แก้เบื่อสนุกฮาฮาได้อยู่นะคะ เช่นเดิมเลย นอกจากกดไลค์ ถ้าเพื่อนๆน้องๆยังไม่รู้กดแชร์ไปให้เขาด้วย และทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดความลับเจ๋งๆ หรือการ์ตูนสนุกๆ ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ